วิธีการปลดล็อกมอเตอร์ DC 1,500 โล ตอนนี้เฟืองมอเตอร์ล็อกอยู่นะคะ เราจะต้องเอากุญแจปลดล็อก ค่ะ เสียบเข้าไป กดเข้าไปนิดนึงแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกา ให้มันดังแกรกแบบนี้ปลดล็อกได้แล้วค่ะ เห็นไหม เฟืองมอเตอร์ก็จะฟรี ตอนนี้ลูกค้าก็สามารถใช้มือดันประตูได้ตามปกตินะคะ ต่อไปถ้าจะล็อกมอเตอร์นะคะทำเหมือนเดิมเอากุญแจ เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนทวนเข็ม ตัวเดือยก็จะเด้งออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นให้ดันประตูนิดหน่อย จนกว่าเฟืองจะดังแก๊กแบบนี้ ก็เป็นการล็อกมอเตอร์เพื่อกดใช้งานมอเตอร์ประตูรีโมทค่ะ ขอบคุณค่ะ